หมายเลข 79
คุณผู้ชมถามจริงตอบตรงวันนี้ special ค่ะนะคะ เพราะว่าเราอยู่กันนะคะในงานการคัดเลือกนะคะสำหรับสาวงามผู้เข้าประกวด Misstiffany ปี 2020 แล้ววันนี้ค่ะเป็นรอบที่คัดจาก 100 คนให้เหลือ 30 คนคุณผู้ชมค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของสาวๆ ทั้ง 30 คนที่ผ่านการคัดรอบมาว่าพวกเธอเนี่ยมีการเตรียมตัวอย่างไรในการประกวดปีนี้ และที่สำคัญแต่ละคนมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นตามมาเลยดีกว่าค่ะและนี่ก็คือ 30 สาวงามนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของพวกเธอกันนะคะ ที่เป็น 30 คนนั่นเองค่ะ
มันเป็นประสบการณ์ใหม่มากๆเลยค่ะที่มาประกวดนางงามเพราะว่าไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันค่ะว่าจะได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ได้ค่ะ
มันจะได้ยากกว่าคนอื่นไหมเพราะคนอื่นเขาเป็นนางงามมาแล้วเราเป็น
บาร์ตี้คิดว่าคนเราเนี่ยมีความฝึกฝนค่ะมันไม่ยากเสมอไปค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ช่วงนี้เราต้องปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์เราไหมเพราะเราเป็นโนนีฮาปาร์ตี้อยู่ ในช่องของเราอยู่แล้วแต่ตอนนี้เรามาเป็นนางงามแล้ว
ใช่ค่ะก็ต้องปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์หลายอย่างค่ะแต่ว่าก็ยังจะเป็นคนที่สนุกเฮฮาร่าเริงเหมือนเดิมค่ะจะได้ไม่เครียดด้วยค่ะเวลาประกวด
มีทำการบ้านด้านไหนเป็นพิเศษไหมสำหรับตัวเราเองที่มาประกวด
โอ้ทุกอย่างเลยค่ะด้านบุคลิกภาพด้านการพูดนะคะแล้วก็ทุกๆเทปเลยคือดูของพี่ที่ประกวดทิฟฟานี่ทุกเทปเลยค่ะ
รู้สึกไงบ้างที่มีแฟนๆให้กำลังใจตั้งแต่เรายังแบบเริ่มเข้าขึ้นประกวดเลย
คือดีใจมากๆค่ะที่เราได้กำลังใจนั้นมาแล้วก็มันเป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆเลยค่ะ
หนึ่งสาวงามน้องตาลเป็นไงคะผ่านเข้ารอบ30 คนแล้ว
ดีใจมากค่ะดีใจสุดๆเลยเพราะปีนี้กลับมาพร้อมสู้เต็มที่ค่ะปีนี้ยังไงก็ฝากนะคะแฟนๆทางบ้านนะคะที่ชมไลฟ์ตอนนี้นะคะฝากเชียร์น้องตาลด้วยนะคะพัสราหมื่นน้อยค่ะ เดี๋ยวหมายเลขอะไรตาลจะรีบอัปเดตนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ สาวๆวันนี้ผ่าน30คนแล้วนี่เป็นใครกันบ้างเป็นใครกันบ้างเข้ามาเลยเป็นใครกันบ้างสาวๆอ่ะแนะนำทีละคนน้องอะไรคะ
เทมค่ะ
น้องเทมใช่ไหมคะ อ่ะ
น้องเชอร์ค่ะ
น้องเชอร์ฉันเรียกอยู่เมื่อกี้
น้ำเลียบเองค่ะ
น้ำเลียบนะคะน้ำเลียบสวยนะเดี๋ยวนะ
วาวาค่ะ
บาวานะคะ
สวัสดีค่ะพีทค่ะ
น้องอะไรนะ
น้องพีทค่ะ
น้องพีทนะคะ
การผูนะคะสวัสดี
การพลูนี่ไงอ่ะฝากให้แบบว่าแฟนคลับเขาได้เชียร์เราหน่อยเร็ว
ค่ะขอบคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจเลยนะคะการพูก็รู้สึกดีมากยังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านเข้ารอบ30คนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆมานำเสนอทุกๆวันเลยนะคะในช่วง ตามที่ได้มีกำหนดการออกมานะคะเชียร์ได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาดูว่าเบอร์อะไรกันนะคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าปีนี้ต้องสนุกแล้วก็
น้ำเลี้ยงพี่อะไรมางัดไหมปีนี้
ต้องรอดูแล้วกันค่ะ
ไหนต้องรอดูนะ
ใช่ค่ะรอดูนะคะว่า The Next Level จะเป็นยังไงค่ะ
ค่ะ
ตามพวกเราด้วยนะคะพวกเราสองคนค่ะจากชาวธรรมศาสตร์ค่ะ
เลย
มีธรรมศาสตร์มาแล้วนะ
ผู้ชมมีสาวๆทั้งหลายคนนี่ไงเราเชียร์ทั้งหลายคนอันนี้น้องอะไรคะเนี่ย
ค่ะ
น้องอะไรนะ
มินิค่ะ
มินินะคะนี่น้องอะไรคะ
กีตาร์ค่ะ
กีตาร์นะคะ น้องอะไรคะ
อลิสค่ะ
ฉันชอบมากเลยอ่ะนี่รู้สึกไงบ้างวันนี้ผ่านเข้ารอบ30 คนแล้ว
วันนี้ก็ตื่นเต้นค่ะ รอบที่สัมภาษณ์ก็อาจจะมีแบบว่าประมาณนิดหน่อยแต่สุดท้ายทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ดี
คือเหมือนว่าวันนี้เราได้เตรียมการมาดีมากๆ
ใช่
ค่ะ นี่วันนี้เตรียมการมาดีไหมลูกวันนี้
ก็เตรียมตัวมาพอสมควรรู้สึกว่าวันนี้คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
ไป30 คนแล้วนะคะฝ่ายทุกคนเชียร์เราหน่อย
ก็ขอแรงเชียร์แรงใจนะคะ ให้สาวๆงามทั้ง 30 ท่านในเวทีประกวด Misstiffany ประจำปี 2020 นี้ด้วยแล้วกันนะคะ
เลิศฝากเชียร์สาวๆทั้ง3ด้วยค่ะ
เป็นกำลังใจให้กีตาร์แล้วก็สาวๆทั้งอีก 30 คนด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งสาวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ใบข้าวสิริปังภาวดีอินทวงศ์นะคะ
วันนี้คิดว่าอะไรที่ทำให้เราชนะใจกรรมการผ่านมาเป็น30 คนคะ
ด้วยความแบบมั่นใจในตัวเองแล้วก็คิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้นเลยก็คือแบบด้วยความเรียวในตัวเองด้วย
เราเตรียมการมานานแค่ไหนกับการที่ได้เข้า30 คนในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นเดือนเหมือนกันนะคะเพราะว่าในการจัดโปรไฟล์ถ่ายรูปแล้วก็แบบมีแนวคิดที่ว่าจะพูดอะไรให้เป็นตัวเองมากที่สุดค่ะ
วันนี้เหมือนแบบโล่งอะไรอย่างเงี้ยเลยไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ยังไงฝากเชียร์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมมาดูสาวๆแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นเลยสวยนี่ชอบนางเพราะนางเป็นดีไซเนอร์ใช่ไหมนี่เห็นไหมเอาแนะนำรู้จักกันทีละคนดีกว่าสวัสดีค่ะ
ค่ะหมายเลข 49 โจโจ้ศิรดาสุนทรชินกุลฝากเป็นกำลังใจให้โจ้ด้วยนะคะ
นี่ไงเมื่อกี้เราตะโกนสุดเสียงนะโจโจ้ได้ยินไหม อันนี้น้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะสไปนะคะปกรณ์กล้าหาญนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเต็มที่มากกับการประกวดครั้งนี้ค่ะ
ฉันแอบดูรอบตอบคำถามอยู่นี่หายเก่งหรือยังตอนนี้
อะไรนะคะ
หายเก่งหรือยัง
หายเกรงแล้วค่ะตอนนี้ relax มาก
ค่ะ
ตื่นเต้นนิดนึง
นี่หนึ่งสาว
สวัสดีค่ะ
ฉันชอบหล่อนบ้างตั้งแต่เดินเข้ามาเลยอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะบอสทัศกรแก้วมีกฤษยเดชนะคะ ก็ขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยเชียร์บอสด้วยนะเพราะว่าบอสก็ไม่รู้ว่าแบบบอสจะมาถึงจุดนี้ได้มันแบบ คือขอบคุณตัวเองมากจริงๆวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนด้วย
ตื่นเต้นนะวันนี้ถามก่อน
คือเราไม่รู้เลยเราไม่คิดเลยว่าเราจะได้อะ
แล้วเตรียมมาแบบเตรียมการเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ย
หนูทำงานหนักมากก็เตรียมตัวพอที่จะทำได้แล้วก็เต็มที่ค่ะ
ฝากเชียร์นางด้วยนะ
ด้วยนะ
เชียร์นางเชียร์สาวๆเชียร์สาวๆนะคะ อีกหนึ่งสาวแล้วแบบฉันชอบนางมากเลยอ่ะตั้งแต่ในรอบตอบคำถามแล้วอ่ะแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีค่ะกิฟนะคะกฤชพรเชียมงคลค่ะอายุ 29 ปีค่ะกิฟจบการศึกษาปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะปัจจุบันทำงานในตำแหน่ง Assistant Manager ที่เครือบริษัท True Corporation ค่ะ
เลิศมากนี่คือแบบว่าหายตื่นเต้นหรือยังเนี่ย
ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วค่ะ
เมื่อกี้ยังตื่นเต้นอยู่
ยังตื่นเต้นอยู่แต่จริงๆหนูเป็นคนตื่นกล้องอยู่แล้วเพราะว่าหนูไม่ถนัดกับอะไรแบบนี้เลย
อ่ะฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยแล้วกันเนาะ
ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกิฟจะทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันเลยค่ะเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมดูดิแต่ละนางเนาะหูยเห็นไหม อ่ะโพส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 อ่ะคุณผู้ชมค่ะ ชมสาวๆนี่เบอร์66น้องอะไรคะ
น้องแนนนี่ค่ะ
นันนี่เข้ามาคนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นมาก
เป็นยังไงบ้างพอแบบรู้ว่าคนเป็นคนที่31อะไรอย่างเงี้ย
หนูแบบบีบหัวใจหนูมาก หนูแทบจะร้องไห้ออกมา แต่รู้ว่าคนสุดท้ายหนูก็แทบจะดีใจจน กั้นกรี๊ดไว้อยู่เลยค่ะ
อยากจะบอกใครไหมวันนี้เข้า30คนแล้ว
ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจทุกท่าน แล้วแนนจะทำให้ดีที่สุด รอรับชมเบอร์หมายเลข 66
รอเชียร์น้องนะ
ทีหลังไฟแรงค่ะ
ค่ะ อีกสองสาว นี่น้องคนนี้เราจำได้เลยตอนที่น้องตอบคำถามเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ค่ะเป็นลูกครึ่ง
น้องอะไรนะคะ
แคโรไลน์ค่ะ
อะไรนะ
แคโรไลน์
แคโรไลน์แม่จะเรียกถูกไปเนี่ยไอ้คนนึงน้องอะไรค่ะ
ลูกไม้เมทาวี
นี่ไงลูกไม้เมื่อกี้แม่เรียกได้ยินไหม
ได้ยินนะคะขอบคุณ
<laughs> เป็นยังไงบ้างหายตื่นเต้นหรือยัง
หายตื่นเต้นแล้วเหมือนยกภูเขาออกจากอกจริงๆอะค่ะ
โล่งค่ะ
เหรอคือแบบเราเตรียมการมาแบบนานแม้กว่าจะมาในรอบการตอบคำถามในวันนี้เพราะคำถามคือโหดนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะต้องตอบให้ไวด้วยต้อง
แต่แอบเห็นหนูตอบภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
ถนัดภาษาอังกฤษมากกว่าค่ะถ้าตอบภาษาไทยอาจจะไม่คล่องขออนุญาตตอบภาษาอังกฤษนะคะ
นี่ไงฝากเชียร์นางด้วยนางตัวจริงนางสวยนะตอนแรกเห็นนางตอนตอบคำถามไงให้ทุกคนได้เชียร์เราสองคนหน่อย
ค่ะฝากเชียร์ลูกไม้เมทาวีทองไทยแท้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากเชียร์แคโรไลน์ด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะน้องร็อกนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเห็นตอบคำถามเมื่อกี้แอบตื่นเต้นนะร็อก
ใช่แอบตื่นเต้นค่ะ แอบตื่นเต้นค่ะ ในรอบออดิชั่นคือก็อาจจะมีแบบ ทำไม่ค่อยได้เต็มที่ยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อๆไปด้วยนะคะ เราจะเอาคำแนะนำของทุกๆคนนะคะ มาพัฒนาทำให้ตัวเองเนี่ยดีที่สุด ต่อๆไปทุกวันค่ะ
ตอนนี้ยังกังวลอะไรอยู่ไหมล็อก
ก็ คือไม่กังวลอะไรแล้วค่ะ คือตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นค่ะ คือมันก็แบบกดดันด้วยกดดันกับตัวเองด้วยหลายๆอย่าง แต่คือ หลังจากวันนี้ไปค่ะ เราจะเอาคำแนะนำของทุกคนมาเพื่อปรับใช้นะคะ ให้มันได้ทำออกมาแล้วดีที่สุดในทุกๆวันหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ
แน่นอนคำว่าตัวเก่งเต็งหนึ่งกับร็อกคือ่มาตั้งแต่เขารู้ว่าร็อกมาประกวดแล้วว่ามันยังไงร็อก
ใช ค่ะ คือคำว่าตัวเกรงเนี่ยคือมันกดดันด้วยแล้วคือเราก็ดีใจขอบคุณทุกๆคนที่คอยแบบ มองเรายังจำเราได้อยู่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเรามองว่าคำแนะนำของทุกคนนะคะ ในคอมเมนต์ในสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยเราจะเอากลับมาพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
ขอบคุณนะคะน้องร็อก
ขอบคุณค่ะ
เชียร์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยยังสวยเหมือนเดิมเลยน้องบุ๊ก
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้30คนแล้ว
ตื่นเต้นมากๆค่ะ เราก็แบบแอบลุ้นว่าเอ๊ะจะเข้าไหม แต่ก็สุดท้ายเข้าได้แล้วค่ะ
กลับมาในปีนี้หนูทำการบ้านอะไรหนักกว่าเดิมไหมคะ
หนักกว่าเดิมเลยก็คือตัวของหนูเองค่ะ เรื่องเกี่ยวกับ mindset เรื่อง attitude อะไรเงี้ย เพราะว่า 2 ปีที่ผ่านมาบุ๊กได้ทำอะไรหลายอย่างมากๆ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ทำงานเป็น content writer ด้วย ก็อยากที่จะ
ขออนุญาตนะคะขอ
แสดงความเป็น Misstiffany
อนุญาตให้น้องๆนะคะเข้า
ที่ multitasking มากขึ้น
ไปฟัง brief ก่อนนะคะเดี๋ยวสถานการณ์เครื่องแต่
ค่ะอ่ะฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจเชียร์เราหน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ยังไงก็ฝาก
นะคะ รบกวน
แฟนๆทุกคนนะคะบุ๊กพิรัชยาพิมพ์กิติเดชค่ะ
เรียนเชิญน้องๆผู้เข้าประกวด
วันนี้กลับมาในการประกวด Miss Tiffany Universe 2020 อีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
30 ท่านนะคะจำนวน ทั้ง 31 ท่านนะคะไปที่ห้องเดิมนะคะเรียนเชิญตอนนี้เลยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ปี 2019เดียวเห็นทั้ง30คนในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยแล้วแบบหน้าใหม่ก็เยอะแล้วแบบคนที่เดียเต็งไว้ก็มาก็เข้ารอบอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะกับทิฟฟานี่1ปีเต็ม
โอ้ยตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะทุกๆปีเนาะก็จะมี Misstiffany คนใหม่เข้ามาเป็นในครอบครัวเดียวกันนะคะก็คือยินดีต้อนรับนะคะก็คือเดี๋ยววัน final วันที่18นี้ฝากติดตามด้วยนะคะ
บ้านหลังนี้ให้อะไรกับเราบ้าง
อุ๊ยให้เยอะเลยค่ะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่รู้ว่าจะเข้าเขาเรียกว่าเข้าสู่วงการยังไงควรจะวางตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนแนะนำและให้แบบคำติชมเนี่ยมาเยอะมากจนเนี่ยแบบได้เอาไปปรับใช้กับตัวเองอะค่ะก็คือน่ารักมากจริงๆค่ะครอบครัวนี้ค่ะ
สุดท้ายอยากให้เดียฝากให้กำลังใจสาวๆทั้ง30คนหน่อย
ค่ะก็อยากจะฝากให้ทุกคนสู้นะคะแล้วทำให้เต็มที่เนาะบางครั้งเนี่ยเวลาเราแบบเก็บตัวเรามีท้อมีร้องไห้มีเหนื่อยอะไรบ้างเงี้ยแต่ว่าก็คือเอาทุกอย่างอะค่ะมาทำเป็นแรงผลักดันให้เราสู้ต่อไปนะคะเพราะว่าคนมงอะค่ะก็คือเขาต้องสู้จริงๆแล้วมีแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะที่จะได้รับมงในคืนนี้
ขอบคุณค่ะพี่จี้ใน30คนมีแอบเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมวันนี้เนี่ย
30 คน Misstiffany หรอ
ใช่
โอ้โหเชียร์ใครเป็นพิเศษ ไม่ได้เชียร์เลย เพราะว่าทุกคนอ่ะน่ารักหมดไม่ได้เชียร์ความหมายคือว่าเชียร์ทุกคนน่ะให้กำลังใจทุกใช่ไม่ได้เชียร์ใครเป็นพิเศษใช่แล้วคิดดู100
คือสวยหลายคนอะไรอย่างนี้
คนน่ะหนักใจแทนคณะกรรมการมากๆ เพราะว่าคณะกรรมการน่ะทำงานแต่เช้าอ่ะจริง ๆ แล้วว่าตัดสินน่ะ เป็นเรื่องหนักใจมากแล้วแต่น้องๆก็ทำเต็มที่กันเยอะๆหลายหลายท่านมาก
อยากจะฝากอะไรถึง30สาวงามที่ผ่านเข้ารอบไหมคะ
ก็หนึ่งในนั้นก็ต้องมีมงอะนะคะว่ามันเป็น ตามธีมของปีนี้คือ next level ใช่ไหมคะก็คือทุกคนเนี่ย Misstiffany อ่ะเขายกระดับทุกๆปีเลยนะจริงๆนะ เพราะว่าเขาต้องการให้แบบ เฮ้ยพวกเราชาว LGBT อ่ะให้มันมีคุณค่ามากขึ้นนะคะเพราะว่าคนคนนั้นที่ได้มงก็ ตื่นเต้นลุ้นอ่ะ
เคยมีความฝันอยากประกวด Misstiffany ไหมคะ
ฝันมากทุกคนต้องฝันยากทุกคนอยากฝันมากอยู่แล้ว ฝันก็ต้องตื่นนะเพราะว่าความเป็นจริงมันเป็นไม่ได้ แต่ก็ฝันอ่ะ ก็ยังอยากฝันอยู่
โอเคค่ะ